ตายเลย
ใส่ต้องอัดเข้าปาก
เดี๋ยวได้หันข้างอีกหน่อยดีกว่า
ข้างกันข้างข้าง
กำลังหันกำลังจะหันอยู่ไม่รู้จะลงตัวก่อนหรือจะหัน
ไม่ลงหรอก มันหันแล้วหันแล้ว เรียบร้อยคาที่เลยโดนหัว สุดยอด
ต้องไม่ให้ต้องไม่ให้มันวิ่งแบบมันไปพัน
นี่ของแท้
เฮ้ยจะไป จะเอาขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยแหละ
ได้
แล้วเราก็ไม่ถนัดเข้าไปข้างในไงเพราะว่าหลังไม่ดี
อ๋อครับ
เรียบร้อย ยังมาติดอยู่ตรงนี้หน่อยนึงอีก เยอะ
สายสวยๆเลยนะ
ครับ
มาเดี๋ยวผมลงไปเอาให้นะ
อ่าโอเคขอบคุณมากผมไม่ถนัดเลยผมหลังไม่หลังปวดหลังอยู่
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
<laughs> โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก เมื่อกี้มันอยู่ข้างนอกนะผมยิงไม่ได้เออมันไหลเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ผมนั่งสูบบุหรี่
ต้นไม้อยู่เยอะตั้งแต่เช้าเลย
เหรอ
เช้ามืดตุ่
โอ เคโบอีกแล้วขอบคุณมากครับผม
โบของแท้
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่า สวยสวยสวย ปลานี่วัวตัวอ้วนนะ
หมดแล้ว
มันมีอีกสองตัวนะเมื่อกี้
ใช่สองตัวมันมีสามตัวทั้งหมด
อืม เออ โดนว่าไม่รู้มันอยู่ต้องยิงต้องยิงลอดซอกเข้าไป
ลงน้ำหำเปียก
มันมันต้องยิงหัวอย่างเดียวในตรงเนี้ย มันไม่งั้นมันไม่อยู่
ได้ช็อตป่ะ
ได้ได้อยู่ ตัวไม่โตเท่าไหร่วะยี่มองไกลๆเหมือนตัวโต แต่ก็ไซส์ดีอยู่แหละ โอ้โหน่าจะเรียบร้อย เนี่ยปลาให้อยู่
ตัวใหญ่แล้วล่ะ
ก็พอได้อยู่ครับ
ไกลปะ
พอได้อยู่พอได้อยู่
ไม่มันไกลปะ
อ๋อไม่ไกล
ซ้ำดึงขึ้นมาได้ปะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเผื่อมันหลุด โอ้ เดี๋ยวพักคลิปไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอาไม่ขึ้น ตีชีพลงไปเอามาให้แล้วนะ <laughs> นี่ตัวไม่โตเท่าไหร่แต่สันมันใหญ่คางมันเงยคางมาเมื่อกี้ดูคางมันดิ
สวยแล้วนี่ ครึ่งโลเลย
<laughs> เนี่ย อาหารลงไปเอามาขอบคุณมากครับนาน
ครับผม
เนี่ยเราไปไหนก็ต้องลำบากคนอื่น <laughs> ไกลมาก
เหี้ยไปขึ้นอยู่ตั้ง ปลาอะไรนะจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้มันเห็นเป็นเงาเงา
โดนป่ะ
ไม่น่าโดนว่ะ ลูก ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะชะโดวะ
ไม่ใช่ไอตัวที่ดิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่ผมยิง
อ๋อเหรอ
เออ มันอยู่ใกล้ๆกัน
วุกไปโดนตัวเมื่อกี้ยิ่งดีเลย
โอ้ยยังไม่โดนว่ะ
เหมือนชะโดเลยอ่ะ
เออมันมาเป็นเงาดำๆมาปะโถเอ้ย
โดเนาะยังเนาะ ไปยังก็ชะโดเลย
โอ้โหโคตรเสียดายเลย
อุ้ยเกือบได้ของดีเกือบคุกเลย
เฮ้ยผมเล็งหัวมันหัวมันมาดำๆผมเล็งหัวโอ้โห
มันเข้ามาเราจะไม่
โอ้ย ลูกดอกโคตร
ฮะ
ลูกดอกโคตร เออลูกดอกโคตรตั้งนาน
โดนปลา ปลาอะไรดำปะ
ตัวนี้น่าจะเป็นปลานิลเนาะ ไม่โดนอีกว่าวะ โดนโดนโดน
อุ้ยใหญ่ ติดปะ
ติดอีกแล้ว
ฮะ
ติดอีกแล้ว
ขึ้นได้ไหม
ไม่น่าได้ครับ
อุ้ยเดี๋ยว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 นะจ๊ะ มันเริ่มล่องแล้ว
โอ้ย
เฮียฉลับ ไปคุยไอ้สัส ไม่โดน
เฮ้ยมันมันติดสองตัวเปล่าของผมเนี่ย
ฮะ
ของผมนี่มันติดสองตัวเปล่าวะ
ของนาตาตั้งใจยิงตัวสีอะไรอ่ะ
เออมันเอ้ยตัวเดียวแล้วแต่มันดิ้นจังวะ
ตัวสีอะไร
มันไม่มีสีอ่ะ
ยิงเนี่ยสีอะไรทีแรกตั้งใจยิงสีอะไร
เห็นหัวเขียวๆ
เออหูเขียวนะไม่เขียวนะของผมนะ
<laughs> ได้เลย
โอ้โห มันเริ่มมาแล้วแบงค์ มาโง่ๆเลยเมื่อกี้พี่โดนพี่โง่ออกมา
ข้างบนยิงยากนะพี่ที่ตรงเนี้ยไม่รู้แปลกมีใครขึ้นก็ยิงแบบโดนบ้างไม่โดน
ปลาอยู่เอาเอามาไม่ได้เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องรอมือประดาน้ำอีก <laughs> เดี๋ยวปิดคลิปไว้ก่อน
นั่งเฝ้าก่อน
เออ
แป๊บหนึ่ง
ปลามันกำลังล่องดีอยู่มือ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 ลงอยู่บนต้นไม้นู่น <laughs> ปลากำลังล่องดีอยู่ นี่ครับน้าอั๋นลงไป สำรวจให้แล้วไปได้ไหมน้าอั๋น ถ้าไปไม่ได้ก็ดึง
โอ้โหตาลูกดอกติดข้างล่างเลย
กิด ยังอยู่สองตัวป่ะ
ไม่รู้เห็นตัวเดียว
ไอไอลูกไอลูกดอกเมื่อกี้มันมันเพิ่งไปติดผมก็เหยามันมามันมาแล้วแต่ว่า มันเพิ่งไปติด เหลือตัวเดียวแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นอีกที
เมื่อกี้มันสองตัวน่าจะเหลือตัวเดียวแล้วมั้ง
น่าจะเปียกแล้วแหละ
มีตัวสับอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างเปล่านะ
โทรศัพท์ติดข้างล่าง
โหอาหารลุยแล้วครับ นะครับ เหลือตัวเดียวแล้วเหรออาหาร
ลูกดอกอยู่ไหนไม่รู้
ช่างมันเอาเอาเอา
อยากได้แต่ปลา
อ่าอ่าไม่เป็นไร
ลูกดอกมิดเลย
เมื่อกี้ลูกดอกมันขึ้นมาแล้วนะปลามันปลากลับลงไป
มันเป็นไอ้นั่นเลย มันเป็นไอ้ เป็น เต็มเลยข้างล่าง
เหรออ๋อ
เดี๋ยวปลาขึ้นฝั่งก่อนแล้วลองดึงดู
ครับ นะครับโอ้ตัวไซส์สวยอยู่ไซส์สวยอยู่แน่นอนเนาะ นานเปียกแล้ว ตูม <laughs> นี่นี่ครับนานลงไปเอามาแล้วไซส์สวยไซส์สวยโอ้ตัวอ้วนตับ อุ้ยกระบอกกระบอก โอ้ยช่อนไอช่อนไอช่อน ยังอยู่ยังอยู่ พันแล้ว ขึ้นไปก่อน ขึ้นมาเร็ว กล้องน่าจะเปิดไม่ทัน เอาเฮ้ย หลุด โถ่เฮ้ย โอ้ขนาดว่าผมสาวเร็วแล้วนะยังพันอีกเหรอโอ้โห โดนโดน แต่ว่าโอ้โหยังพันอีก
โดนไม้พี่
ไอ้แก
โดน ไม้ก็โดน
จับไว้ก่อน
ไม้ก็โดน
ไม้ก็โดนปลาก็โดนไง
อืม ปลาก็โดน
ปากยุบยับเห็นปะ ไม่รู้ปลาอะไรมันขึ้นปากเห็นแต่ปาก มายัง มายัง
ยัง อุ้ยเที่ยวนี้ลูกดอกน่าจะติดจริงๆแล้วว่ะ แต่ปลาอยู่ไม่ไกล
ดีปลาอาบน้ำ
พอดีขาน้ำพอดี
เนี่ยครับ
งั้นเราต้องเฝ้าให้พี่
อยู่ในน้ำอีกแล้ว
เอาเลย
อยู่ในน้ำอีกแล้ว
เดี๋ยวมายังไม่มานัดที่โอ้ปลาขึ้นพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่ลงมาต้องได้ยินปึ้ง
<laughs> โอ้ยเที่ยวนี้ลูกดอกน่าจะได้คืนยากกว่าน่าจะปักไม้เลยมั้งเนี่ย เอาปลาขึ้นมาก่อนแล้วกัน
ไม่น่าจะแล้วแหละ
น่าจะชัวร์ใช่ไหม
ไม่น่าจะ
เดี๋ยวเรารอมือประดาน้ำก่อน น่าจะเป็นตัวที่น้าน้าบอก
ขึ้นปากกันนะ
เห็นแดงๆ
ไม่รู้ผมไม่เห็นตัวตึงแบบนี้ผมมองไม่เห็นเลย
เหรอ
ใช่
อันนี้ลอยมันมันลอยปากนะมันมันลอยปากเลย
ก็เห็นปากยุบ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 อยู่ตรงนั้นน่ะช่องช่องเนี้ย
เออ เออเหรอ
เรื่องนี้เปล่า
ไม่ใช่ตรงนี้นู่นช่องนู้น
เออนี่
โอ้โห
นี่นี่มันมาลอยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ ลอยอย่างเงี้ย
ผมมองอยู่ไกลเลย
ไม่เห็นกลับมา
ไม่ใช่ตัวแดงของแบงค์
เหรอ
มีคู่กันมันว่ายเข้ามาตรงนี้
พี่ก็ไม่เห็น
คงไม่ใช่นาตาคนเดียวนะลูกดอกขาดหูสายบานเลย
โอ้เมื่อวานเขาก็ซัดกันตรงนี้ก็
นี่ไงมีสาย มีลูกดอกขาดอยู่ตรงนี้ด้วยลูกดอก นี่รอยดึงขาด
โอ้โหเยี่ยดึงแรงยังวะ ถ้าไม่ได้ลูกดอกก็ไม่เป็นไรนะอันแต่ลูกดอกก็น่าอยู่ใกล้ๆแหละ
นี่ลูกดอกใครไม่รู้
เอา
เก็บเก็บไปให้หมดแล้ว
เออ
โอ้ตัวของคู่แบงค์ยิงแบงค์
มาสองตัวใช่ป่ะ
คู่กันเลยอ่ะ
เนี่ยผมว่า ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่คู่กับของน้องแบงค์
คู่ที่ผมว่ามันวิ่งโฉบเข้ามาข้างใน
เอออันที่เราอ่านว่า
นี่เราเสยไปเลย
แล้วก็จ้องอยู่ข้างนอกตั้งนาน
ผมปล่อยสายเลยนะ ผมปล่อยสายไปก่อนนะ
ปล่อยมาเลย
เดินมาในกอ เริ่มเลย
เก็บดอกเงี้ยงเดียว
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปล่อยเลยวางลงไปเฟี้ยงปลาข้างบน
เครื่องมาเครื่องมาได้ไหม
ได้
มีแรงเครื่องเหรออ่ะลองดูผมปล่อยสายไปเยอะๆแล้วกัน
แต่มันเป็นโพรงมองไม่เห็นหรอกใช่ป่ะ ฝั่งนู้นน่ะเห็น
ระวังมันบาดมือนะ ฮึบ นั่นไง <laughs> เฮ้ยเอาถึงเอาถึงอยู่เอาถึงอยู่ เออ เนี่ยครับโอ้ โบโบโบ
ลูกดอกใครบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้อะเอาไว้ก่อนเลย โบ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 
เอาลูกดอกไปได้ด้วยโอ้โหทุกที่ฝาย
<laughs> ได้ลูกดอกก็เดินไปด้วย
ลูกดอกของนาตา
เอาลูกดอกผมมานะ
ใช่
โอ้โหโอเค ลูกดอกก็ได้มา เออ นี่ครับ
ลูกดอกบานเลยสายเต็ม โอ้ยน่าจะเป็นสิบอะข้างใน อ่าต้นอะไรไม่รู้ ป๊อป อยู่ข้างล่างใช่ปะ
เฮ้ย
ติดป่ะ
ดูติดเหมือนที่เดิมเลยครับ
แต่ตาลูกดอกมาเยอะแน่
เข้าซูซีใหญ่
น่าจะเป็นแม่มัน
แม่มันครับ
เนี่ยมาด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไหลออกมา
อู้ ย่าย่ามันย่ามัน
ฮะ
ย่ามัน
ตัวใหญ่เหรอ
อืม
โอ้ยย่าเลย
ป๊อปป๊อปตัวใหญ่ป่ะสองตัวเนี่ยใหญ่ยิงเลย ใส่เลยถ้าใหญ่ ขึ้นได้ไหมนะต๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก่อน
จับมันไว้ก่อน
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ น่าจะย่ามันตัวนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้ ไปแล้วสองตัว
ไปสองตัวแล้วไอ้แบงค์
เดี๋ยวพักต้องพักคลิปไว้ก่อนพักคลิปไว้ก่อน
เนี่ยถ้าจะกินเขียวออกไปข้างนอก
ตอนนี้มือประดาน้ำเรามา
โอ้
ช่วยได้ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยผม คงไม่ได้ตัว
เก้าคงกินขาดไปแล้ว
<laughs> ดึงขาดไปแล้ว
ที่ไหนนะ
ฮะ
อ๋อ
อยู่อยู่อยู่ที่เดิมนะอ่านที่เดิมที่นะอ่านไปเอาตัวหลังสุดอะแต่มันไม่ได้ติดนะลูกดอกอะ ลูกดอกไม่ได้ติด ลูกดอกอยู่ที่ตัวปลาเลย
แดงแป๊ดเลย
ย่าไหมหรือว่าตาลาย
แดงแป๊ดเลย
อ๋อ
เหมือนกับปลา ที่ปลาจีนเลย
เออ ยังมาไม่ได้ผ่านยังมาไม่ได้ ยังติดอยู่ติดอยู่
ไม่โดนแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จับเหงือก
สงสัยไม่ทะลุมั้ง
จะขอดูหัวซะหน่อยประตูว่าหัวมันแหว่งหรือเปล่า
เดียวไม่น่าจะได้
จับเหงือกไว้
ได้ไหม เออขึ้นมาทางรูนี้ก็ได้นานไม่อย่างนี้มันต้องเนี่ยอย่างเงี้ยหญ้ามันไหมล่ะ
ย่า
ต้องยิงหัวอย่างเดียวยิงไม่ยิงยิงตรงอื่นเอาไม่อยู่นี่ <laughs> น่าเรากูไม่ต้องได้ยิงปลาแล้ววันนี้ <laughs> วุ่นวายกับเรา
เหมือนปลาแม่น้ำเลยอ่ะ
เออเนาะ
อืมเหมือนกันเดี้ยเลยอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
อืมถ้าไปยิงปลาจีนเนี่ยผมว่าปลา
ใหญ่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 
พอดีกินน้ำ
นี่ย่าย่าย่ามันนี่ย่ามันอยู่นี่นะ ถ้าหลานหลานมันเนี่ยย่ามันอยู่นี่
แถวนี้แถวนี้
โอ้ย
แถวนี้มาทั้งสวนนะขิงอ่ะ
<laughs> ย่ามันอยู่นี่นะหลานหลานมันอาจจะตามมาเลยเดี๋ยว
เออเหมือนปลาปลาจีนจริงอ่ะ
เหมือนปลาปล่อยนะดูตัวดิ
เหมือนกันเด้เลย
โอ้
นี่ถ้า
แน่นอน
ถ้าไม่เห็นผมว่าปลาแม่น้ำเลย
เออ นะ
เออเหมือนกันเด้เลย หลุดแล้ว
น่าจะลูกเดียว
น่าเสียดาย
เขายิงได้ยี่ตัวหมดแล้วนะกระตุก
ไม่กล้าใส่บึ้มไปเลย ฮะ
ที่กินลงไฟ นะคืนลงปุ๊บเดี๋ยวตาม
ไม่ต้องลงยิงให้ตายเลย เอาให้ตายกันไปเลย
ติดไหม
ไม่ต้องลงตัวนี้ตายแล้ว โดนหัวทีเดียวหายท้องเลย เฮ้ยพอบอกว่าไม่ต้องลงเย็ดเข้ติด แต่ว่าแต่ว่าติดไม่ไกล
ติดยัง
ติดแล้ว
ฮะ
ติดอยู่ ติดก็ง่ามพอดีเลยโอ้โหเหมือนไอ้ง่ามไอ้ที่เขาไอ้เนี่ย เหมือนง่ามไอ้ที่เขาไว้ปลดจมูกอ่ะ
ล่าม
เฮ้ยขึ้นแล้ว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  ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วเอาเอาได้เอาได้ตัวนี้เอาได้ มันมันมันตายแล้วด้วย อุ้ยนึกว่าตัวเล็กแค่ตัวใหญ่เว้ย โอ้
เข้าข้างล่างใต้พุ่มอยู่เลย
มึงว่ายออกไปหน่อยสิมันไม่ยอมว่ายออกไปว่ะ มึงว่ายออกไปหน่อยตายแล้วไอ้มันไม่ยอมว่าย ว่ายออกไปหน่อยเร็ว เออเออ โอ้โบครับโบ เข้าจุดตาย เข้าจุดตายนิ่งเลย เออ
มันไม่มี ด้าไงเรามองไม่ค่อยเห็น
โอ้ โอ้ อุ้ยจะเอาจะแบกกลับไหวไหมเนี่ยปลา <laughs> รองเท้าเท่ากับรองเท้าสองข้างเลย <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ <laughs> หิวข้าวครับก็เลยกลับมาบ้านนะวันนี้ นี่ครับ ปลานิลไซส์โบโบนะวันนี้คัดไซส์นะ ไซส์โบโบเลยครับเนี่ย แล้วก็มีปลาช่อนครับนี่ครับ โตกว่าขวดน้ำหน่อยฮะ <laughs> ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ